สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Richteam กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำการสร้างซองแจก True Money Wallet กันอีกเช่นเคยนะครับ ย้ำนะครับว่าฟังคลิปนี้ให้จบนะครับว่าจะบอกเวลาในการวางซองตอนไหนนะครับ ย้ำนะครับฟังคลิปให้จบนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้เวลาในการวางซองที่แน่ชัดนะครับ ผมจะได้มากดรับซองกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในช่องกันก่อนนะครับสำหรับ ลิงก์ซองในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 11/16 นะครับเดี๋ยววันนี้จะแจก 2 ซองนะครับเพื่อนๆ2-3 ซองเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะแจก 2-3 ซองเลยนะ เริ่มต้นนะครับซองที่ 11 นะครับเดี๋ยวเราไปสร้างซองกันก่อนนะครับ สำหรับการสร้างซอง True Money นะครับเราจะเลือกเป็นแบบ Many Receivers นะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบ Randomly เนาะหรือว่าการสุ่มนะครับ จำนวน 25 wallet นะครับเป็นซองที่ 11/16 นะ สำหรับคนที่ได้รับนะครับก็ 20 คนเช่นเดิมนะครับ สำหรับตัวซองนะครับอาจจะได้รับคนละไม่เยอะนะครับแต่ว่าจะพยายามมาแจกอย่างต่อเนื่องเนอะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับซองกันเยอะๆหลายๆคนนะครับจะได้เป็นความแฟร์เนอะเพราะว่าบางคนเขาก็ ต้องการแค่มากดรับได้เนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับบางทีน้อยไปมันก็ เพื่อนๆก็ มีบอกมาเหมือนกันนะครับโอเคก็อาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่จะมาแจกทุกวันเรื่อยๆเลยนะครับ ยอ25 บาทนะครับจำนวนคนได้รับ 20 คนนะครับ ตรงนี้ก็กดสร้างไปเลยนะ แล้วก็ เรามาสรุปกันก่อนนะ25 wallet นะครับคนได้รับ 20 คนเป็นการสุ่มระยะเวลา2 1 วันนะครับ ตรงนี้ก็กดสร้างไปเลย confirm ไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับลิงก์ซองตรงนี้นะครับจะนำไปแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็จะนำไปปักหมุดไว้ให้ที่ คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับจะปักหมุดไว้ให้เนาะ ก็สามารถมากดรับกันได้เลยนะครับคราวนี้นะครับทาง True Money Wallet เนี่ยจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมเห็นล่าสุดเลยนะครับ ขอเลื่อนลงมาก่อนนะครับจะเป็นอันนี้นะครับ CMC รับทรัพย์เขย่ารวยรับโชคนะเราก็ลองกดไปดูนะครับ โอเค คือสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมจะมาบอกเพิ่มเติมนะก็คือเพื่อนๆที่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับจะมี1สิทธิ์ในการเล่นนะครับจะมี1สิทธิ์ในการเล่นเนาะ แล้วก็การได้รับ สิทธิ์เพิ่มเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องส่งอังเปาให้กับคน5คนเพื่อรับ1สิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นส่งอังเปา5คนรับ1สิทธิ์หรือว่าโอนเงินขั้นต่ำ10 บาทรับ1สิทธิ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะนับเฉพาะเพื่อนที่ไม่เคยได้รับอังเปาจากเรานะครับหรือว่าอังเปาจากคุณนั่นเองนะ โดยเพื่อนๆจะมี1สิทธิ์ในการเล่นก็สามารถกดเขย่าอั่งเปาได้เลยนะครับคราวนี้ในส่วนของของรางวัลเราก็ลองมาดูกันนะครับมันจะเป็นใบเนาะเป็นใบ CMC นะครับถ้าเป็นใบที่999เนี่ย เราสะสม ก้อนทองนะให้ครบ3ก้อนก็จะได้ เงิน5บาทนะครับจะเป็นเงิน5บาทเนาะแต่ว่าเราจะต้องไปเปิดบัญชีออมทองหรือเปล่าเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ คนไหนที่อยากออมทองกับ True Money Wallet ก็สามารถไปเปิดได้นะครับเดี๋ยวจะลองมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ต่อมาใบที่198เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแลกรับโค้ดส่วนลด เต่าบินนะครับมูลค่า20บาทเนาะสะสมน้ำเต้าครบ5อันนะ ส่วนใบที่2ใบที่9ใบที่16ใบที่22แล้วก็ใบที่168ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นสะสมพวกผลไม้มงคลนะไม่ว่าจะเป็นพวกแอปเปิล ส้มแก้วมังกรสาลี่แล้วก็ พัดลมแดง ผัดแดง ก็จะได้รับเป็นในส่วนของ True Money Coin นะครับ True Money Coin ก็ เป็นเหมือนคะแนนที่ใช้ในแอปนะครับสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลด เป็นสิทธิ์แลกซื้อต่างๆได้นะครับกับพวก partner ที่เขาร่วมกับTrue Money Wallet นะครับก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดหรือว่าเป็นสิทธิ์แลกซื้อต่างๆได้นะครับกับ partner ของ True Money Wallet อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นใบที่888นะตรงนี้ต้องสะสมหยกให้ครบ10อันนะครับถึงจะสามารถแลกเงินเข้า True Money ได้888บาทนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ผมกำลังคิดว่าผมอาจจะแจก ซองละ25บาท20คนไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามากดมันก็จะได้40ใช่ไหม ถ้าอันนี้เป็นกิจกรรมเฉพาะช่องเรานะครับถ้าเกิด เราสามารถ ช่วยกันกดนะครับและมันได้888บาทตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นภารกิจใหม่นะถ้าเกิดได้888บาทจากกิจกรรมนี้ ผมก็จะนำเงิน888บาทตรงนี้นี่แหละทั้งหมดเลยนะครับมาสร้างซอง wallet คืนให้กับเพื่อนๆเหมือนกับกิจกรรมที่เรากำลังแจกอยู่ในปัจจุบันตรงนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ลิงก์ซองอั่งเปานะครับลิงก์ซอง wallet ที่เรามาสร้างแจกใน วันนี้วันที่31มกราคมเนาะ คลิปนี้น่าจะได้ on air ตอน1ทุ่มนะครับ1ทุ่มเนาะแล้วก็จะวางลิงก์ซองหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว ตอน 1ทุ่ม30นาทีนะครับทุ่มครึ่งนะเพื่อนๆมากดรับลิงก์ซองกันได้เลยนะครับคราวนี้ trick เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนไหนที่อยากมาร่วมกิจกรรมกับช่อง Richteam นะ ก็คือให้เราเนี่ยสมมุติว่าผมวางอย่างคลิปนี้นะครับผมบอกว่าผมจะวางลิงก์ซองตอน 1ทุ่ม30นาที ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกดรับทันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้อง อาจจะกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนช่องไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ อย่างที่2นะครับ ก่อนที่เราจะมารับซองนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะ ประมาณ 1 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการตั้งนาฬิกาปลุกแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนนะ จากนั้นก็พอนาฬิกาปลุกแจ้งเตือนนะครับ ก็พยายามดูวินาทีด้วยนะ ถ้ามาเหลืออีกประมาณสัก 10 ถึง 15 วินาทีนะครับ ก็ นะครับแล้วก็จะมาแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็มากดรับกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคนะที่มีเพื่อนๆหลายๆคนใช้กันอยู่นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยกดได้ทันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ซองอั่งเปาวันที่ 31 มกราคมนะครับ ซองที่ 11/16 นะครับ แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวประมาณสัก 2 ทุ่มหรือว่า 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มเนี่ยประมาณไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับ จะสร้างซองอั่งเปาซองที่ 12/16 มาให้ด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันละกันนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ